สิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นเด็กซิ่วคือการตัดสินใจเป็นเด็กซิ่วค่ะ การที่เราไม่ติดมหาลัยในขณะที่เพื่อนๆเดินหน้าต่อไปในอนาคตของตัวเองเนี่ยมันเป็นจุดที่ดิ่งของชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ นางสาวศรินลาวลุปสิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อไอดา มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ปัจจุบันอยู่คณะแพทยศาสตร์รามาค่ะ เป้าหมายในอนาคตก็คือจบ 6 ปี แล้วก็รู้ว่าตัวเองอยากต่อเฉพาะทางด้านไหน แล้วก็เป็นแพทย์ที่ดีค่ะ มองว่าคณะแพทย์คือเหมือนเวลาเราเห็นคนบาดเจ็บ แล้วเราไม่สามารถช่วยเขาได้ มันรู้สึกเหมือนเราทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี knowledge ด้านนี้แล้วเราสามารถช่วยฮิวเขาขึ้นมาได้ มันก็เหมือนฟูจิตใจประมาณนั้นค่ะย้อนกลับไปตอนที่หนูสอบไม่ติด แล้วหนูออกมาจากห้องสอบ หนูเดินร้องไห้ลงมา เข้ารถมาบอกพ่อแม่ว่าหนูเนี่ยน่าจะไม่ติดแพทย์ตามที่หวังนะ พอประกาศผลออกมาปุ๊บ หนูไม่ติดแพทย์ตามที่หวังค่ะ ตอนนั้นหนูรู้สึกผิดหวังมาก แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้ฟูมฟายไปประมาณหลายวันอยู่ค่ะ พ่อแม่ก็มาให้กำลังใจว่าเออไม่เป็นไร มันไม่ใช่จุดจบ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีทางออก ถึงตอนนั้นหนูก็ตัดสินใจคุยกับพ่อแม่ว่าหนูจะซิ่วเพื่อความฝันของหนูนะ หนูจะสู้ต่ออีกสักปีหนึ่งค่ะ เพราะว่าหนูมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ว่ายังไงหนูก็จะต้องไปให้ถึงค่ะ ความท้าทายของการเป็นเด็กซิ่วหนูมองว่ามันคือการที่เราต้องจัดตารางด้วยตัวเอง แล้วก็การที่เราต้องมีวินัยค่ะ เราต้องจัดตารางเองทุกอย่างทั้งวัน แล้วก็ต้องคอย keep track ว่าตัวเองเนี่ยมี progress ยังไงบ้าง แบบเราไปถึงไหนแล้ว คะแนนเราเป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างเราต้องจดด้วยตนเองหมดเลยค่ะ ต้องเตือนสติตัวเองตลอดเวลาค่ะว่าเราต้องอ่านหนังสือแล้วนะ เวลานี้เราจะมาพักไม่ได้ มันคือ 1 ปีที่เราต้องใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดอะค่ะ พอหมดไฟแล้วก็นั่งทบทวนกับตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา ให้เวลาตัวเองพักผ่อนพอหรือยัง แล้วก็กลับมาสู้ต่อค่ะ ความกดดันของการเป็นเด็กซิ่วเนี่ยมีทั้งหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งจากตนเอง จากพ่อแม่แล้วก็จากเพื่อนๆนะคะ จากตัวเองก็คือเรากลัวว่าเราจะไปไม่ถึงเป้าหมาย กลัวว่าเราจะผิดพลาดซ้ำจุดเดิม แล้วก็ กลัวว่าเวลา1 ปีที่เราเสียสละมามันจะเสียเปล่าอะค่ะ แล้วก็ความกดดันจากครอบครัวก็คือครอบครัวมีความคาดหวังกับเราอะค่ะ ว่าเราจะต้องทำให้ได้นะ ครอบครัวคาดหวังว่าเราจะเป็นแพทย์ในอนาคต มันก็เลยกดดันค่ะ แล้วก็จากเพื่อนๆก็คือจากการมองเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเริ่มเรียนมหาลัยกันแล้ว เริ่มที่จะมีอนาคตของเขา ในขณะที่เราก็ยังอยู่หลังเขา1ก้าวซึ่งแก้ไขด้วยการให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ มองว่า 1 ปีที่เรากำลังจะเดินหน้าต่อไปมันคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ ถ้ามองดีๆว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราจะได้ทำในสายที่เราชอบ การอ่านหนังสือ 1 ปีเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องที่รู้สึกเหนื่อยอีกต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นอนาคตว่า เราสู้เพื่ออะไรค่ะสำหรับหนูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอความท้าทายขนาดไหนหนูก็ไม่เคยเสียดายที่จะซิ่วค่ะ การซิ่วมันไม่ใช่ความล้มเหลวแต่มันคือการไม่ยอมแพ้ต่อความฝันค่ะสำหรับคนที่มองว่าการซิ่วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอาย หรือว่าเป็นเรื่องของคนขี้แพ้นะคะ หนูมองว่าการซิ่วคือเรื่องของคนที่ไม่ยอมแพ้มากกว่าค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยที่คนจะไม่สำเร็จในครั้งแรก แต่ว่าเราเรียนรู้จากครั้งแรกได้เพื่อทำครั้งต่อๆไปให้ดีขึ้นค่ะ สำหรับหนูแล้วเพื่อความฝันจะล้มสักกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรค่ะ